สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของแมน คนที่รู้จักกันในที่ทำงานครับ เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวสมัยเรียนที่เขานั้นได้ไปพบเจอกับความหลอน ในห้องดนตรีไทยของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่เขาเคยเรียนครับ เขานั้นได้ไปพบเจอกับอะไรมา เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น จะหลอนแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับ ก็คือเป็นที่รู้ๆกันดีนะครับกันอยู่แล้วนะครับว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนนั้นจะมีห้องดนตรีไทย และแต่ละโรงเรียนนั้นก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องหลอนของห้องดนตรีห้องดนตรีไทยที่คล้ายๆกันครับ เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ เรื่องนี้นั้นเป็นประสบการณ์ของแมน ได้เล่าให้ฟังครับ ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน แมนนั้นได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครสวรรค์ครับ และเขานั้นก็ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในตึกดนตรีไทยของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ในทุกช่วงเย็นเกือบทุกวันเลยครับ เพราะเพื่อนของแมนนั้นต้องมาซ้อม ต้องมาซ้อมดนตรีไทยที่นี่ทุกเย็นครับ แมนนั้นจึงต้องมานั่งรอเพื่อนที่ห้องดนตรีไทยแห่งนี้ตลอด ตึกดนตรีไทยของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ แมนเล่าให้ฟังว่าเป็นตึกไม้ทรงโบราณ มีสองชั้นครับ อายุนั้นราวๆเกือบร้อยปีเลยทีเดียว และก็มีประวัติมาอย่างยาวนานครับ มีเรื่องเล่าที่ถูกเล่าต่อๆกันมานั้น จากรุ่นสู่รุ่น ถึงเรื่องราวชวนขนหัวลุก ของตึกดนตรีไทยของโรงเรียนแห่งนี้ เป็นที่รู้กันดีของนักเรียนและครูทุกคนในโรงเรียนครับ โดยเรื่องเล่านั้น ที่เล่าต่อกันมานั้นมีอยู่ว่า ตึกดนตรีไทยของโรงเรียนแห่งนี้นั้น มักจะมีคนพบเห็นสิ่งลี้ลับมากมาย แต่สิ่งที่ได้ยินมาคล้ายๆกันนั้นก็คือ คนที่ผ่านไปผ่านมานั้น มักจะเห็นผู้ชายใส่ชุดราชปะแตนสีขาว โจงกระเบนสีแดง ร่างกายสูงใหญ่ หน้าตาเข้มขรึม เดินไปมาในห้อง เดินไปเดินมาในทุกๆห้องของตึกดนตรีไทยแห่งนี้ บางทีก็โผล่หัวทะลุหน้าต่างทะลุประตูออกมา หาคนที่เดินไปผ่านมาข้างนอก ทำให้คนที่ไปพบเห็นมานั้นไม่กล้าที่จะเดินผ่านตึกแห่งนี้ ไม่กล้าที่จะเดินผ่านตึกดนตรีไทยของโรงเรียนแห่งนี้เพียงคนเดียวอีกเลยครับ เหตุการณ์ที่หนักที่สุดนั้นก็เกิดขึ้นกับภารโรงคนหนึ่งครับของโรงเรียนแห่งนี้ เขานั้นได้เดินตรวจความเรียบร้อยภายในบริเวณโรงเรียน ซึ่งเวลาตอนนั้นก็น่าจะประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆครับ เขาก็ตรวจตาทุกๆอาคารไปเรื่อยๆครับ จนไปถึงอาคารที่เป็นตึกดนตรีไทย เขานั้นก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยนั้นดังแว่วออกมาจากห้องจากตึกดนตรีไทยแห่งนั้น เขานั้นจึงรีบไปดูครับ เพราะคิดว่าเด็กนักเรียนนั้นคงซ้อมดนตรีกันอยู่ดึกดื่นไม่ยอมกลับบ้าน แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาเขานั้นที่ทำให้เขาได้พบเจอ นั่นก็คือมีผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่ง ใส่ชุดราชปะแตนสีขาว โจงกระเบนสีแดง นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ที่อยู่ในห้องเรียนนาฏที่อยู่ในห้องเรียนดนตรีไทยนั้น กำลังนั่งมองนางรำหน้าสีขาว ไม่มีตาไม่มีปาก กำลังร่ายรำตามเสียงเพลงดนตรีไทยที่ภารโรงคนนั้นได้ยินอยู่ครับ เขาเห็นแบบนั้นก็ร้องลั่นแล้วก็วิ่งกลับบ้านแบบไม่ได้สติเลยครับ จนไม่มาทำงานอีกหลายวันเลย และเรื่องราวเล่าลือก็มีประมาณนี้ครับ ที่คนเขาร่ำลือกันมา ตัดมายังเหตุการณ์ที่แมนนั้นได้ไปพบเจอ ก็คือเป็นช่วงที่โรงเรียนนั้นต้องส่งนักเรียนเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรม นักเรียนนั้นต้องไปซ้อมกันเพื่อไปแข่งขันครับ คือต้องไปซ้อมตั้งแต่เช้าจนเลิกเรียนประมาณนั้น คือต้องไปซ้อมแต่เช้าจนเลิกเรียนประมาณตอนเย็นครับ เพราะครูนั้นให้ซ้อมถึงตอนเย็นเท่านั้น ครูจะไม่ให้นักเรียนคนไหนนั้นอยู่ซ้อมในตอนเวลากลางคืนเด็ดขาดครับ โดยผู้อำนวยการนั้นจะต้องให้ปิดตึกแห่งนี้ก่อนเวลาห้าโมงเย็นครับ โดยเรื่องราวเหตุการณ์ก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณช่วงบ่ายของวันหนึ่งครับ แมนเล่าว่าทางโรงเรียนนั้นได้เรียกครูที่ฝึกสอนนักเรียนที่จะเข้าแข่งขันไปประชุมทั้งหมดเลยครับ ทำให้ในตึกดนตรีไทยนั้นก็จะมีแต่พวกแมนและเพื่อนๆเท่านั้นครับ ด้วยความที่ยังเป็นเด็กมอต้นนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องมาก ยังไม่ค่อยมีระเบียบอะไรกันเลยมากมายครับ จึงวิ่งเล่นกันไปมาในตึกอย่างสนุกสนาน เพราะว่าครูไม่อยู่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเพื่อนของแมนนั้นนำเอาโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายวิดีโอเล่นกันในกลุ่มครับ ถ่ายไปถ่ายมาเล่นกันอย่างสนุกสนาน และมีเสียงหัวเราะเฮฮากันดัง จู่ๆก็ได้ยินเสียงกระทืบเท้าดังปึ้งปึ้ง สองถึงสามครั้งดังลงมาจากชั้นสองที่อยู่ข้างบนของตึก อย่างแรง ซึ่งชั้นสองนั้นเป็นห้องเก็บหัวโขนและเศียรของพ่อแก่ รูปครูอาจารย์ที่เคยสอนรำ สอนดนตรีไทยในตึกแห่งนี้ครับ จากความสนุกสนานนั้นก็ต้องจบลงด้วยความเงียบสงัดครับ ทั้งหมดนั้นจึงมานั่งรวมตัวกันกลางห้อง แล้วก็มาสุมหัวกันว่า เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นั้นเป็นเสียงใครกัน เพราะทุกๆคนต่างรู้ว่า ประตูขึ้นชั้นสองนั้นยังล็อกแม่กุญแจอยู่เลยครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนนั้นอยู่ข้างบน คุยกันไปคุยกันมา เพื่อนคนที่เอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอนั้น ก็ได้เปิดวิดีโอที่ถ่ายไว้ขึ้นดูครับ แต่กลับมีบางอย่างติดเข้าไปในคลิปวิดีโอนั้น ก็คือเป็นร่างของผู้ชาย ใส่ชุดราชปะแตนสีขาว ใส่โจงกระเบนสีแดง ติดเข้ามา อยู่ด้านหลังของคนที่ถูกถ่ายคลิปวิดีโอทุกคนเลยครับ ติดเข้ามาอย่างชัดเจน แต่ที่แมนเล่าว่าหลอนสุดช็อกก็คือ เป็นช็อตที่ผู้ชายคนนั้นกำลังกระทืบเท้าพอดีครับ มันไปตรงกับเสียงที่ดังตึงตึงมาจากชั้นสองพอดี แล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งครับที่ผู้ชายคนนั้นมายืนเสยะยิ้มอยู่ด้านหลัง ใกล้ๆนักเรียนที่กำลังถ่ายคลิปเล่นกันอยู่ พอแมนและเพื่อนๆทุกคนที่ได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากครับ แล้วหลังจากนั้นทุกๆคนก็วิ่งออกมาอยู่นอกตึก มารอครูกลับมาจากประชุมอยู่ข้างนอกตึกครับ ไม่มีใครสามารถนั่งอยู่ในอาคารนั้นได้ พอครูนั้นมาถึง แมนนั้นก็ได้เล่าให้ครูฟังถึงเรื่องที่เพื่อนๆเจอกันเมื่อกี้ครับ พร้อมทั้งให้ครูดูคลิปวิดีโอที่ถ่ายเล่นเมื่อกี้ที่มีบางอย่างติดเข้ามา แต่พอครูมาดูนั้นก็ต้องตกใจอีกครั้งครับ เพราะไม่มีใครติดเข้ามาในคลิปวิดีโอคลิปนั้นเลยครับ แมนและเพื่อนๆนั้นถึงกับอึ้งและก็อ้าปากค้างครับ ตกใจมาก มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา ครูนั้นได้ฟังแบบนั้นก็รีบให้นักเรียนนั้นไปเอาธูปเอาเทียนมา และทุกคนก็ไปเอาธูปเอาเทียนมา แล้วครูนั้นก็พานักเรียนทุกคนขึ้นไปชั้นสอง เพื่อไปไหว้ขอขมาพ่อแก่ บนชั้นสองของตึก พอไหว้ขอขมาเสร็จ แม่นั้นก็มาพูดกับครูอีกครั้ง พยายามอธิบายว่าบางอย่างนั้นติดเข้ามาในคลิปจริงๆ แต่ครูนั้นก็ตอบแค่ว่า ครูเชื่อเธอนะ เพราะครูนั้นก็เคยโดนเหมือนเธอ ทุกวันนี้แมนเล่าว่าตึกนั้นก็ได้ซ่อมแซมเป็นระยะระยะครับ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงมากลายเป็นตึกปูนครึ่งไม้ แต่ยังคงอาคารทรงแบบเดิมเอาไว้ครับ ความหลอนและความน่ากลัวนั้นยังอยู่เหมือนเดิม และทุกวันนี้ก็ยังคงมีนักเรียนรุ่นน้อง พบเห็นผู้ชายใส่ชุดราชปะแตนสีขาว นุ่งโจงกระเบนสีแดง และนางรำหน้าขาว มาให้เห็นตลอดอยู่ในอาคารดนตรีไทยแห่งนี้ครับ สำหรับเรื่องราวของแมนก็จะมีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไป ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น กดติดตามไว้ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ